ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ ก็เหมือนแบบชิลๆแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออไลฟ์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วเราไปถึงเรื่องอ่านคอมเมนต์นั้นอะ
ใช่ ไม่คือจริงๆถ้าเกิดทุกคนดูไลฟ์หนูอยู่แล้วอะหนูจะเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะเวลาแบบไลฟ์ของตัวเองก็อ่านทุกอัน เพราะจริงๆอะหนูเคยแบบเอ้ยเลือกอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมคะแต่เหมือนแบบแฟนๆก็จะเมีย skip คอมเมนต์หนูอีกแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยตอนจบก็โอเคอ่านทุกคนจบ
เออหลายๆคนเขาก็อินตอนนี้อินกับคู่เรามากแบบเออยังไงมันดูน่ารักเหลือเกินเวลาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะก็ตามนั้นนะคะที่เคยพูด
อ่า
<laughs> ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาน่ารักไหมคะเวลาเขาอยู่กับเรา
น่ารักค่ะก็จริงๆก็ก่อนที่แบบจะได้คุยกันก็เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะก็เห็นได้แบบแตกต่างกันมากค่ะใช่นิสัยเขาไม่เหมือนกันเลย
อย่าง vlog ที่ไปเที่ยวด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
กับ vlog ที่เที่ยวด้วย
ที่ไปเที่ยว
vlog ที่ไปเที่ยวด้วยกัน
กัน
อ๋อสนุกค่ะสนุกมากแต่เหมือนตอนที่ไปดิสนีย์แลนด์นะคะก็เหมือนไปแยกค่ะก็เหมือนคนอื่นก็โตแล้วเขาคงไม่ได้อยากมี feel ไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือไปกันสอง
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างคะวางทริปยังไงบ้างตอนที่บอกว่าต้องไปสอง
จริงๆอะทีแรกเราเกือบจะไม่ได้ไปแล้วค่ะเพราะฝนตกเนาะแต่เหมือนทีแรกหนูก็จะผมพังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพี่ชีเขาก็จะแบบไม่เป็นไรแบบอย่างน้อยเราก็ได้ไปด้วยกันสองคนเนี้ยก็โอเคอะไร
เออ
เออเขาช่วยจับเข้าจับผมไหมคะเวลาผมฟูเขาช่วยหวีช่วยอะไร
บ้างค่ะใช
เออ่
ปกติจะเห็นเราแบบว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอดอย่างเงี้ยแบบไม่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยแบบเป็นยังไง
ค่ะก็จริงๆก็ คุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะแล้วจริงๆหนูอะก็ไม่ได้ไปง่ายๆจริงๆหนูแบบขอคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากแล้วเหมือนอย่างเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยเขายังไม่ค่อยโอเคเหมือนกันค่ะแต่เหมือนเขาก็แบบเออเป็นวัยรุ่นเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจเนาะเพราะเหมือนตอนนี้สมมติหนูกำลังจะ17ใช่ไหมคะแบบการมีแฟนหรือการมีคนคุยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติมาก
อืม
ใช่หนูก็เลยแบบพยายามบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าสมัยก่อนอะตอนนี้มันอาจจะเด็กเนาะแต่เหมือนแบบพอรุ่นเนี้ยทุกคนเขาก็เหมือนแบบมีอะไรกันหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แบบมีความเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนมีเพื่อนสนิทเหมือนหนูคิดว่าตอนเนี้ยสังคมมันไปเร็วมากอย่างเช่นแบบเด็ก12เริ่มแบบมีแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้หนู17เนาะก็ไม่ได้แบบแย่อะไรมาก
อืม อืม อืม
คุยนานไหมคะว่าคุณพ่อจะเข้าใจ
ขนาดนั้น ก็ <laughs> ตอนนี้ก็ยัง
ยัง
ไม่ได้เข้าใจ100%ค่ะก็ยังแบบพยายามอยู่อย่างเงี้ยเหมือนพี่สาวหนูอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ดุเหมือนกันค่ะก็เหมือนแบบเนี่ยทำไมทำแบบนี้เขาก็จะแบบมีความห่วงน้องสาวอยู่อย่างเงี้ยอาจจะห่วงเป็นหน้าของคุณแม่คุณแม่เขาจะไม่ค่อยพูดแต่เหมือนแบบพยายามพูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างตัวอาชีเองเขาพยายามปรับให้เข้ากับครอบครัวเราอย่างไงบ้างมาหาคุณพ่อคุณแม่บ่อย
ใช่ ค่ะก็จริงๆเขาเป็นคนอยู่บ้านเนาะส่วนมากอยู่บ้านหมดเลยก็ช่วงนี้ก็ออกบ่อยค่ะเพราะเหมือนหนูอะเป็นคนที่ทำงานบ่อยอย่างเงี้ยแล้วงานก็จะอยู่ในเมืองค่ะก็เลยแบบอย่างน้อยมาดินเนอร์ด้วยกันหรือว่าได้มาเจอกันแป๊บหนึ่งก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
มันมีนิสัย
เหมือนทางบ้านพี่อาชีก็เอ็นดูเราหนักมากเหมือนกัน
ก็ไปทานข้าวแบบบ่อยอยู่ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่จะเห็นรูปกันอย่างกับทางครอบครัวอาชีมากกว่าเนาะ
ใใช่ค่ะจะเหมือนครอบครัวหนูเนี้ยก็จะมีไปบ้างแต่เหมือนครอบครัวหนูเวลาจะรวมตัวทีอะยากมากเพราะคุณพ่อเราถ่ายละครทุกวันเนาะแล้วก็บางวันก็มีแบบรายการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเจอกันยากมากอย่างน้องชายก็บางวันแบบคุณพ่อมาคุณพ่อแบบคิวว่างน้องชายบอกเอ้านัดเพื่อนไว้แล้วขอไม่ไปนะอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยได้รวมกันค่ะแต่
อืม
ก็อยู่ด้วยกันเรื่อยๆค่ะ
จริงๆมีสิ่งที่เราปรับเพื่อเขาหรือว่าเขาปรับเพื่อเราบ้างไหม
จริงๆก็สองคนก็แบบจูนกันให้เข้ากันได้ดีมากที่สุดค่ะก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอยู่ฝ่ายเดียวเนาะก็คือทั้งสองฝ่าย
อ่าเขาบอก เพราะว่าพวกหนูสองคนอ่ะติด skinship กันมาก
<laughs> ไม่ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอมันก็ฝนตกค่ะแล้วเหมือนร่มมันเล็กด้วยก็เลยแบบต้องเบียดเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันเล็กเหรอ
เออ
<laughs>
ต้องซื้อร่มสองคันไหมคะหรือว่าคันเดียวดีแล้ว
ไม่ก็ทีแรกก็จะซื้อสองใบนั่นแหละค่ะแต่เหมือนแบบ เขาก็เหมือนบอกว่าถ้าเกิดซื้อสองอันเนาะมันก็คือเดินแยกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีแค่อันเดียว
อ๋อเขาอยากเดินด้วยกัน
ก็ถ้ามันมีอันเดียวมันก็จะแบบมีบล็อกอะไรอย่างเงี้ยว่าเราต้องอยู่ตรงนี้
อ่าแต่ว่าช็อ
feel ซีรีส์เกาหลี
<laughs> ประมาณนั้น
ตซบก็เยอะเหมือนกันนะคะ
พ่อเดินผ่านไปแล้ว
ก็นิดหน่อยค่ะ
อันนี้เรียกมาถามเรียกมาแซว
เออจริงๆพอคุณพ่อเขาเห็นเขามีฮึ่มฮึ่มกับเราบ้างไหมคะเขา
เออ
ทีแรกจริงๆก่อนเหมือนหนูกับพี่เชียร์ค่ะทีแรกไปถ่าย
เกินหรือเปล่า
YouTube กันก็จริงๆไม่ได้คิดว่าจะลงหรืออะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ซีเรียสมากก็เอากล้องไปถ่าย montage ถ่ายทุกอย่างแล้วก็เหมือนพอเอามาตัดแล้วมันดีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตั้งใจตัดมากหนูก็เลยลงได้อะไรเงี้ย
เขาตัดเองเลยเหรอ
ใช่เขานั่งตัดเองค่ะก็จริงๆไม่ได้นอนถึง10 โมงเช้าอย่างเงี้ยนั่งตัดหนูก็นอนได้แล้วเลยเขาก็แบบชอบตัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนทีแรกก็ตัดเสร็จหนูก็ให้คุณแม่ดูอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อก็แบบ หนูไม่ได้บอกคุณพ่อตอนแรกแล้วคุณพ่อก็เหมือนแบบ ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ YouTube ไม่ได้มีอะไรเขาถามว่าจะลงเหรอหนูบอกว่า เปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเขาก็รู้อะคุณแม่ก็บอก
หลายคนก็แซวว่าเหมือนเป็นคลิปเปิดตัว
ไม่ได้ตั้งใจค่ะแต่เหมือนอยากให้เห็นว่า vlog ดิสนีย์แลนด์แล้วก็แบบเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะไม่ได้ ใช่ค่ะไม่ได้คิดว่าเป็นการเปิดตัวอะไร
ยังณตอนนี้ถือว่าเป็นแฟนได้ไหมคะ
เป็นแฟน ไม่จริงๆสารภาพไปแล้ว
เป็นครับเป็นครับ
เออ
คุณพ่อทราบเรื่องแล้วเนาะ
คุณพ่อทราบเรื่องกัน
คุณพ่อทราบเรื่องแล้วเนาะ
คุณพ่อทราบแล้วค่ะ
อ่าเขา
เขาขอเราไหมเขาขอเป็นแฟนหรือยังไง
ก็ขอเป็นแฟนค่ะ
เขาพูดว่ายังไงเขาพูดว่ายังไงตอนนั้น
<laughs> ไม่ก็คือเหมือนทีแรกอะในหนูก็มีแบบมีแอปอีกแอปหนึ่งที่ไม่ใช่ IG ใช่ไหมคะที่แบบจะมีแค่เพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็เหมือนลงดินเนอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพื่อนหนูเขาก็ทักมาว่าเอ้ยแบบยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็เห็นหน้าจอหนูเขาก็บอกว่า
อ่า
งั้นแบบเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยค่ะใช่
ความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นไง
ก็ตกใจเพราะหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนค่ะไม่เคยเหมือนมีคนมาขออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จริงๆหนูไม่เคยไปดินเนอร์กับแบบผู้ชาย
อ่า
alone อย่างเงี้ยส่วนมากก็จะมีพี่เซย่ามีเพื่อนมีอะไรไปหมดค่ะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกหนูก็แบบตกใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
แล้วก็เลยตอบไปว่า
ได้
ตายแล้วป้า พ่อปานเหนื่อย
เออ เขาน่ารักยังไงในมุมของ
เออ
ค่ะ
เราเขาน่ารักยังไง
ก็จริงๆเขาเป็นคนเหมือนเป็นคน take care ค่ะน่าจะเป็น เหมือนเขาเป็นคนที่ gentleman มากๆค่ะเป็นคนละมุนมากๆแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงค่ะใช่
เออ
หลายคนก็บอกว่าเหมือนพอเห็นอาชีใน
แต่
vlog แบบเหมือนไม่เหมือนที่คิดเหมือนเขาพูดเก่ง
ใช่ค่ะก็ทีแรกหนูก็บอกว่าหนูแบบนึกว่าเขาเป็นคนนิ่งๆทีแรกหนูก็เลยไม่ได้กล้าคุยค่ะก็กลัว ค่ะ
เออ เขาตาหวานกับหนูคนเดียวเลยเนาะ เหมือนเวลาเขามองคนอื่นมันไม่มีประกายแต่ว่าเรามีประกายอย่างเงี้ยเออ
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคเถอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วเขิน
รัก
เขินตัวร้อน